นี่คือนะครับการ test นะครับค่า pH นะครับของดินนะครับหลังจากที่ผ่านไป สอง วันหลังจากที่เราฉีดไบโอกรีนกับเทคโนกรีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนะครับตัวนี้คือตัว test นะครับสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ดังทั้ง test ค่า pH ของอของดินนะครับแล้วก็ test ค่า moisturizer ของดินด้วยนะครับมาดูกันครับมันจะมีต้นมะพร้าวสองต้นนะครับต้นแรกคือต้นที่เราฉีดนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับกับต้นด้านหลังคือไม่ได้ฉีดเลย นะครับแต่ว่าไม่มีการรดน้ำเลยนะครับสองวันที่ผ่านมามาดูต้นนู้นก่อนครับ มาดูต้นที่เราไม่ได้ฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการปักลงไปในดินนะครับผมก็จะปักลงไปในดินแบบนี้นะครับกดลงไป นะครับ อ่า แล้วมาดูค่า pH นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ค่า pH นะครับ จะอยู่ที่ห้า นะครับค่า pH อยู่ที่ห้านะครับแล้วก็ moisturizer นี่คือความชุ่มชื้นนะครับอยู่ที่เจ็ดนะครับ ค่า pH นะครับ สี่ สี่กว่า นะครับ สี่กว่าเลยทีเดียวนะครับสี่กว่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ โอเคนะครับนี่คือต้นมะพร้าวที่ไม่ได้ฉีดไบโอกรีนกับเทคโนกรีน นะครับเห็นไหมครับจะลงมาเรื่อยๆนะอยู่ที่สี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นค่า pH ที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยก็ว่าได้นะครับ พืชผักพวกนี้เติบโตได้ยากนะครับอ่ะมาดูกันครับ อีกต้นหนึ่งนะครับกลับมา นี่คือนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับที่เราฉีดไบโอกรีนกับเทคโนกรีนเมื่อสองวันที่แล้วนะครับมาเช็คค่า pH กัน นะครับเราก็จะปักไว้ที่เดิมกัน นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ครับ สังเกตไหมครับว่าค่า pH นะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหก นะครับหรือหกกว่าๆนิดหน่อยนะครับหกกว่านิดหน่อยซึ่งนะครับถ้าค่า pH อยู่ที่ประมาณหกกว่าหรือหกกว่านิดหน่อยนะครับก็ถือว่า พืชสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า ค่า pH ที่ระบุไว้ห้า หกกว่านี้นะครับเหมาะกับพืชทุกชนิดนะครับในการเจริญเติบโตเท่ากับค่า pH ตัวนี้นะครับอยู่ในอัตราที่เหมาะสมนะครับส่วนความชุ่มชื้นนะครับวันนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็เจ็ดเหมือนเดิม นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ค่า pH นะครับซึ่งแตกต่างจากต้นนู้นที่เราเปรียบเทียบกันมานะครับนี่คือความสามารถของ ไบโอกรีน และเทคโนกรีน นะครับ